งสาม ซึ่งให้สัตว์ตัดกิเลสข้ามเขตข้าม สู่ทั้งสามนิพพานแต่นาน มา เดิมลิเกหามาจากแขก ใครเห็นแปลกนำมาแปล แก้ภาษา เป็นโบราณแต่นานมา จุด ธูปเทียน บูชาสาธุ การ